พอน้ำทะเลลดก็เลยมี อ่างเก็บน้ำมีอะไรมีนั่นแหละมีบึงต่างๆนานานั่นแหละแถวแถวนครสวรรค์บึงบรเพชรบึงอะไรนั่นแหละครับเป็นบึงที่ใหญ่ ที่กว้างใหญ่นั่นแหละครับ เพราะว่าน้ำทะเลมันลดมันหนุนไม่ถึงก็เลยกลายเป็นบึงน้ำจืดแต่เดิมมันก็อาจจะเป็น บึงน้ำจืดนั่นแหละครับผมคิดว่าน้ำทะเลไม่ถึงไม่ถึงนั่นเพียงแต่ว่า บึงมันอาจจะกว้างกว่านั้นนะครับ บึงอาจจะกว้างนั้นเป็นบึงน้ำจืดนั่นแหละครับแต่ว่าบึงมันอาจจะกว้างงั้นเพราะว่ามันเป็นน้ำทะเลหนุนไว้ พอน้ำทะเลลงบึงบึงก็ลดลงมันขึ้นวืบขึ้นวืบลงนั่นแหละครับ <laughs> นั่นแหละ ไอ้เนี่ย เห็นไหมเนี่ยบริเวณเนี้ย อ่า บริเวณนี้มันเป็นที่ราบนะครับบริเวณไอ้พระโคแถวย่างกุ้งแถวเนี่ยมันเป็นเมื่อเป็นที่ราบลุ่มมันก็น้ำทะเลหนุนไว้หนุนขึ้นลงทั่วมาไว้ไม่มีใครไปสร้างเมืองนะครับตรงนั้นน่ะหงสาวดีน่ะยังไม่ได้สร้างนะครับ อ่าก็ผ่ามานี่เลยเนี่ย เนี่ยเขาก็ผ่าขึ้นมานี่เลยนะมาถึงสุโขทัยก็มาเงี้ยเนี่ย เข้ามาเงี้ย นะ เข้ามาแถวเพชรบูรณ์ก็ได้อ้าวจากเพชรบูรณ์มาก็ร้อยกว่ากิโลก็มาถึงเมืองเสมาอะไรประมาณนั้นแหละครับนั่นนะครับ จากสุโขทัยสุโขทัยก็อาจจะยังไม่มี ยังไม่มีชื่ออาจจะเป็นหมู่บ้านที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อเมืองก็ได้นั่นนะครับ แต่ว่าเขามีทางเปลี่ยนไว้แล้วตรงนี้ ชาวสุวรรณภูมิเขาฉลาด เขาเจริญ ทุกอย่างไว้แล้วเนี่ยเห็นไหม ชาวชวนชาวชาวสุวรรณภูมิเขามีการปั้นห่อปั้นหม้อปั้นไหเขาได้ค้าขายกับอินเดียอยู่ก่อนที่ยังไม่มีศาสนานั่นนะครับเนี่ย เขา วาดรูปก็ได้เขา ผลิตโลหะได้เนี่ยเห็นไหมกำไรเนี่ยเขามีการนับหนึ่งถึงสิบหนึ่งเป็นหลักสิบหลักร้อยนี่สบายมากนะครับ เนี่ยเนี่ยอย่างจะให้ดูการนับเขาเนี่ย เนี่ยสมมติเขาทำ กำไรเขาก็ต้องนับอยู่แล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเห็นไหมครับ กำไรของเขาทุกตัวต้อง อ่า ต้องเป็นเก้านะไม่ว่าเขาจะหล่อหลอมแต่การออกแบบครั้งแรกเขาจะต้องนับนะเขาก็ต้องบอกทางกำไรต้องขนาดนี้นะต้อง อ่า ต้องเป็นวงๆอย่างนี้เก้า เก้าเม็ดอย่างเงี้ยเก้าวงอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นแหละครับเนี่ย เขามีแม้แต่เขาวาดรูปอ่ะเขาว่าสมมติว่าเขาวาดดวงอาทิตย์เขาก็ต้องนับเห็นไหมครับ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเห็นไหมครับ การวาดดวงอาทิตย์ เขาอาจจะนับในใจก็ได้ แต่ว่าเขารู้เขารู้แล้ว ว่าดวงอาทิตย์น่ะ อ่าเขาทำเป็นเก้าแฉกเพราะเขารู้เขารู้การนับแล้วแสดงว่าเขารู้วิธีนับนะครับ อ่า พอศาสนาเข้ามาอักษรเข้ามาเขาถึงจะคิดอักษรเลขนับเขาถึง เขาถึง เอ่อนับเป็นนะครับเขามีนับเป็นตั้งชื่อไว้เลยอันนี้เรียกว่าหนึ่งอันนี้เรียกว่าสองอันนี้เรียกว่าสามอันนี้เรียกว่าสี่อันนี้เรียกว่าห้าอันนี้เรียกว่าหกอันนี้เรียกว่าเจ็ดอันนี้เรียกว่าแปดอันนี้เรียกว่าเก้า อันนี้กลมๆนี่อันนี้เรียกว่าศูนย์เห็นไหม อ่า เขาต้องนับแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่าอักษรมา อักษร พามีก็ไม่มีอักษรเลขนับเห็นไหม อักษรนี่ ก็ไม่มีเลขนับนะครับอักษรของ สงฆ์รุ่นแรก ก็ไม่มีเลขนับเพราะในอินเดียเขาไม่มีเลขนับนะครับ นะเวลานับ เขาก็อาจจะเขียนเป็นตัวอักษรเอานั่นแหละครับเป็นเอกเป็นโทนะครับเป็นเอกโทตรีอะไรก็ว่านั่นไปนั่นแหละครับนั่นแหละครับ ทีนี้ สาเหตุ ที่อักษรเนี่ยอักษร อักษรเนี่ยต้องไปอยู่ที่ ราชวงศ์อินเดียใต้ย้อนไปอยู่อินเดียใต้ในสมัย ในสมัย พระเจ้าจิตเสนนั่นแหละครับ ก็เพราะว่ามันเป็นอักษรที่จำเป็นที่จะต้องเขียนแล้วให้ทาง สยามนี่อ่าน อ่านว่าปีนี้จะเอา เครื่องบรรณาการเท่าไหร่เท่าไหร่ทองเท่าไหร่เหล็กเท่าไหร่อะไรประมาณหอกดาบหรือว่าโลหะหม้อไหเท่าไหร่เขาก็จะเขียนมาให้ให้อ่านเพราะว่า ไอ้ของเขามีอยู่แล้วเนี่ยของเขาเดิมเนี่ย เข้าใจว่า จะได้แบบมาจาก พัฒนามาจากอักษรรุ่นอโศกนั่นแหละครับเนี่ย ในพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดนั่นนะราชวงศ์ปรวะเขามีอักษรแบบนี้เนี่ยเห็นไหม เขาก็พัฒนามา ได้แนวคิดมาจาก พระเจ้าอโศกนั่นแหละครับเขาก็เลยมาดัดแปลงเป็นแบบเขาเห็นไหมครับเนี่ยพระเจ้าอโศกเขาใช้เขาเอาอักษรพราหมีล้วนๆมาเลยมาใช้เพราะว่า อักษรของสงฆ์รุ่นแรกและสงฆ์รุ่นอโศกน่ะ ยังไม่มีใครสามารถใช้ได้เนื่องจากว่าพระองค์ในสมัยของพระองค์เพิ่งอุปถัมภ์ ทางฝ่ายพราหมณ์ฝ่ายราชบัณฑิตก็ชำนาญแต่ อักษรนี้นะครับพระองค์ก็ต้องสั่งให้ราชบัณฑิต จารึกแต่อาจจะเป็นภาษาปรากฤตหรือบาลีอะไรประมาณนั่นแหละครับนะ นั่นแหละครับ แต่ใช้อักษรของ อักษรพราหมี นั่นแหละครับตามหลักฐานที่พบเห็นไหม ทีนี้ ทางอินเดียเขามีอักษรเลขนับทีหลัง เมื่อไทยเราได้อักษรแล้วก็ถึงว่าเออเราค้าขายกับ คนอื่น พวกเราเองหรือว่าค้าขายกับอินเดียตอนนั้นมีแต่อินเดียเข้ามา ก็จะได้นับของและบันทึกของได้ถูกว่าเขาสั่งอะไรเท่าไหร่สั่งแหวนกำไลเท่าไหร่สั่งหอกสั่งกระพวนเท่าไหร่เนี่ย ก็จะสั่งเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะได้จดเอาไว้นั่นนะครับเพราะเรามีมีอักษรจากสงฆ์รุ่นแรกและสงฆ์รุ่นอโศกมาใช้แล้วนะครับ นั่นแหละครับถึงได้มีหลักฐาน การใช้อักษรของของไทยเรานะครับนั่นแหละครับ เนี่ย อักษรการใช้อักษรเอ่อหลักฐานการใช้อักษรเห็นไหม อ่าเมื่อหนึ่งพัน แปดร้อย อ่าห้าสิบห้าปีหนึ่งพันแปดร้อยห้าหนึ่งเอ่อ อ่าหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้าปีมาแล้วนะครับ หรือพุทธศตวรรษที่เจ็ดที่แปดก็มีอักษรนี้ใช้อยู่แล้วนะครับในขณะที่อินเดียก็ยังไม่มีนะครับ อินเดียเพิ่งเพิ่งมีในในพุทธศตวรรษที่สิบนะครับแต่ของเราหลักฐานพุทธศตวรรษที่เจ็ดที่แปดมีแล้วครับมีอักษรไม่สองนับแล้ว แล้ว ไม่ได้นับแบบเขมรด้วยครับนับแบบไทยนะครับเนี่ยหนึ่งสามห้าเรียกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้านี่เขาจะอ่านกันอย่างนี้เลยนะครับ อ่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า หรือหนึ่งสามห้าก็ได้เรียงไปเลยเขาก็รู้กันว่าอ่าศักราชหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ ก็จะไม่เหมือน อ่า